สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่กับช่อง JChannel นะคะ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวธงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ลักษณะธงนะครับก็จะเป็นธงสีเหลืองเข้มถึงถึงส้มเลยนะครับ เพราะว่างานกงานพิมพ์งานพิมพ์เก่านะครับ เขาจะใช้ผ้าสีส้มในการทำธงในหลวงนะครับ แล้วก็จะมีตราพระนามาภิไธยย่อ พปล ภายใต้อนุโลม และพระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี แล้วก็จะมีทรงพระเจริญเขียนอยู่ใต้พระนามาภิไธยย่อด้วยนะฮะ แล้วก็ธรรมดานะฮะทรงธงในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระเจริญ จะเป็นแสงแสงใหญ่ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เป็นแสงเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นงานเก่า แล้วก็พระราชสมภพเมื่อวันเมื่อวันจันทร์นะครับ จึงใช้สีเหลืองเป็นสีพื้นธง แต่ว่านี้เป็นงานเก่าก็เลยเขาใช้เป็นสีส้มนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ